สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เราอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่าเวรนะเวรเนี่ยแปลว่าอะไรนะถ้าเราแปลความหมายที่เราเข้าใจกันน่าจะมี2ความหมายนะ เวรในความหมายแรกเนี่ยก็หมายถึงว่าความคับแค้นใจนะความผูกพยาบาทนะที่เขาเรียกว่าจองเวรนะ ส่วนอีกเวรหนึ่งแปลความหมายคือเข้าเวรนะหลายคนก็งงว่าเข้าเวรแปลว่าอะไรฉันมีบาปกรรมหรือไงนะฉันทำไมอาฆาตแค้นพยาบาทหรืออย่างไรนะฉันถึงต้องไปเข้าเวรนะ เวรในความหมายที่2เนี่ยแปลว่าผลัดหน้าที่นะเราเข้าไปทำการเปลี่ยนภารกิจหน้าที่นะผลัด ประจำการอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผลัดเวรนะเปลี่ยนเวรนี่เป็นต้นนะแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงกันในความหมายแรกก็คือคำว่าเวรกรรมก็คือการทำกรรมที่ผูกจองนะแค้นอาฆาตพยาบาทกันนะครับ มันเวรกรรมก็คือเวรกรรมจากการผูกเวรนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคนเราจึงไม่ควรผูกเวรกรรมกันนะ อย่างผมเนี่ยนะเวลาเจออะไรที่ทำให้ผมไม่พอใจขัดเคืองใจโกรธเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่านะสมัยก่อนหนุ่มๆเนี่ยก็รู้สึกว่าแหมอยากเอาคืนกันนะก็เรียกว่าผูกเวรเหมือนกันนะแต่ก่อนหนุ่มๆนะอายุน้อยๆ 20-30 เนี่ยเวลาใครทำให้เราโกรธนะเราคิดว่าเราต้องเอาคืนเหมือนกัน นะแต่ว่าพออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเห็นความไร้สาระนะครับของการผูกเวรความหมายคือว่า เราก็ไม่รู้นะเราไปเคยนะทำอะไรเขาไว้หรือเปล่านะในอดีตชาติเนี่ยนะอะไรทำให้เห็นหน้ากันก็ไม่ชอบหน้ากันแล้วก็มีนะหรือว่า เคมีจูนกันไม่ติดก็มีนะหรือก็เรียกว่าคุยกันไม่ถูกอัธยาศัยอ่ะนะซึ่งหลังๆเนี่ยผมจะใช้หลักการว่านะถ้า มันจูนกันไม่ติดเคมีไม่ตรงกันเนี่ยก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะซึ่งผมก็ได้นะทำคลิปหนึ่งอธิบายเล่าสู่กันฟังไปแล้วนะครับว่าเกิดมานะร่วมโลกร่วมภพเนี่ยถ้าอัธยาศัยอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า เรียกว่าอยู่แล้วสบายใจนะอยู่ห่างๆกันสบายใจนะเพราะว่าชีวิตของเขาไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเป็นมงคลขึ้นนะไม่ได้ทำให้นะชีวิตเราประสบความสำเร็จนะหรืออะไรเนี่ยดีขึ้นก็อยู่ห่างๆดีกว่านะแต่ว่าอย่าไปโกรธอย่าไปผูกเวรจองเวรพยาบาทนะมันเหมือนกับการเสียเวลาเปล่าๆอ่ะนะอันนี้หมายถึงว่าตอนที่อายุเรามากขึ้นนะมองเห็นอะไรเนี่ยดีขึ้น แต่ตอนอายุน้อยๆก็โกรธเหมือนกันนะบางทีก็คิดแหมน่าจะเอาคืนเหมือนกันเนาะก็เรียกว่ามีความแค้นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเวรกรรมเนี่ยก็คือกรรมที่เกิดจากการจองเวรซึ่งไม่ดีนะต้องเล่าสู่กันฟังก่อนนะอย่างครั้งพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเมื่อท่านตรัสรู้เนี่ย นะการผูกเวรของพระเทวทัตเนี่ยตั้งแต่อดีตชาตินานมาแล้วนะตามที่มีเรื่องเล่านะในพระไตรปิฎกเนี่ย ก็คือพระเทวทัตนี่ก็ผูกเวรนะจองกรรมกับพระพุทธเจ้านี่แหละนะพระพุทธเจ้านี่ท่านก็ ไม่ได้คิดอะไรนะผ่านล่วงเลยไปนะหลายภพชาติแล้วนะพระองค์ก็บำเพ็ญเพียรพยายามนะสั่งสมบุญกุศล นะสั่งสมบารมีนะเพื่อจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเราชาติสุดท้ายเมื่อพระองค์ตรัสรู้พระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์ก็มุ่งนะโปรดเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะเพื่อให้พ้นทุกข์ตามไปนะแต่ว่าผู้ที่นะผูกเวรจองกรรมเนี่ยนะเนื่องจากว่าใจอาฆาตแค้นพยาบาทนะเราก็สาบานไว้นะ กำทรายสาบานไว้นะจะผูกนะแค้นนะพระพุทธเจ้านะสมัยนู้นนานแล้วนะที่ ยังเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะจะผูกนะแค้นเนี่ยข้ามภพชาตินะเปรียบเสมือนเม็ดทรายในกำมือนะด้วยคำอธิษฐานเนี่ย ก็ทำให้พระเทวทัตในชาติสุดท้ายเนี่ยโอ้โหจองเวรพระพุทธเจ้ามากเลยนะพระพุทธเจ้านี่ไป เป็นพระอรหันต์ละนะสิ้นกิเลสละสิ้นภพชาติละแต่ว่าพระเทวทัตนี้ยังเป็นปุถุชนอยู่เต็มๆเลย นะแกก็ไม่เลิกจองเวรจนสุดท้ายเนี่ยต้องไปลงนะลึกถึงนรกอเวจีนะอันนี้น่ากลัวนะ ถ้าตราบใดเรายังไม่ใช่เป็นพระอริยบุคคลนะยังไม่มีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ย เราไปจองเวรกับคนอื่นนะภพชาติหนึ่งเราจะแข็งแรงเราทำคนอื่นได้นะภพชาติหนึ่งเราจะอ่อนแอนะถูกเขาทำคืนเพราะฉะนั้นการจองเวรมันจึงมีโทษและไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวรกรรมก็คือการที่เรียกว่าการผูกเวรก็คือใจเราอาฆาตพยาบาทนั่นแหละซึ่งจริงแล้วความโกรธมันเกิดขึ้นได้นะแต่ว่าเมื่อนึกถึงแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะถ้ามันไม่ตรงกันความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ต่างคนต่างอยู่จะดีที่สุดนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ